ไอพี่ เอาไว้ใส่ทำไม คือคนนี้หน่อยเหมือนกันเลยเราก็จะมา ลงนี่กันนะคะมาเป็นกันวิธีแรกนะคะที่พี่เอาไข่อะไรอ่ะไข่นี้ใช่ไหม
อันสุดท้าย
ใช่ ปลายาล่องหน ล่องหนก่อน
โอ้ยโอ้ยมันวางไม่ได้อะ
เข้ม
มันชอบปักกันเนาะ
ขี้เกียจหาเพราะว่าเราไม่อยากนี่เราก็ใช้ยาจะเก็บไว้
ทำ
ยาค่ะ
มันบั๊กอะมันวางไม่ได้
เอาเจ๊ผิงทำไมของเจ๊ผิงเป็นเงี้ยทำไมของหนูเป็นเงี้ย
หาย ปาก โอเคปลายาล่องหน
ได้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 
อ๋อ โอ้หยิบผิดอะไร
ทำอะไรยังไงไปดูวิธีการสอนหน่อย เราเจ๊ผิง
อะไร
ดูอันนี้เจ๊ผิงทำเองหรือว่าเขาสอน
เหมือนเขาสอนก็เลย
เนี่ยทำไมของเจ๊ผิงเป็น
จะไปตัดสรู้ไหมล่ะ ถามอะไรช่วยคิดหน่อย
เออเดี๋ยวเจ๊ผิง
อ๋อ
เจ๊ผิง
เออวางใส่เจ้ทำไมล่ะ
ไม่ล่องหน
ใช้อะไรบ้างเนี่ย
จะรีบไปทำไมซักอะไรเรา
ทำไมแล้ว
ลองหน
ไงล่ะ ทำไงอ่ะ
เฮ้ยก็มาย่างหมาไปโลกกันเฮ้ยจะบิงตอนมันเช้าดิ
ปรับ
ดวนดวนเลย
ทำไงอ่ะ มันไม่บอกเลยมันไม่ ใช้อันนี้ก็ แล้วก็ใช้อะไร อ๋อ เจ๊ผิงใช้เอาอะไรหนู
วางไม่ได้
สวิตช์เหรอ
ใส่อะไรนะ แล้วก็วางสวิตช์แล้ว
ยาล่องหน
ได้แล้ว
อย่านะเราเป็นคนทำเอง จ่าคิด นี่ก็กินมาร์ชเมลโล่ย่างกัน เอ๊ะมันเป็นมาร์ชเมลโล่ย่างเสร็จแล้วมันดูเป็นมาร์ชเมลโล่ยังไง
โนอยู่ตรงกลาง
ทำไมอ่ะ
แล้วทุกตัวก็จะหันมามองตรงกลางเลย
เรา
จริงเหรอ
อันนี้ใช่ยาปะ
โอ้ไม่ใช่มัน slow motion มันจะมอง
ใครอยากได้ยาบ้าง
โอ้ยหันมามองจริงๆด้วยแล้วมันก็หัน What the fuck
ใครอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
ดอกไม้ตอนนี้โอ้โหมันหนูติดยาลงหนเนี่ย มีคนเห็น
ปลาสักขนาดนั้นไม่ติดก็แปลก โอ้ยยิ้ม เย้ ปวดขี้ว้าย
โอ้ยเดี๋ยวแล้วก็ตุกกระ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 
ต้องป้ายยาเยอะเขาก็ด่า
ห่วย อยู่ซื่อซื่อ อ่านี่ไง
เห็นหน้ามันแล้วมันน่าจะกินได้ เนี่ย
นี่ต้องปรับเป็นบทเอาชีวิตรอด
ถ้ามันกินได้ไม่หมด
ต้องปรับกดตรงนี้เลยที่ผิดก็กดไปที่
จะโอเคเลยเหรอ
เกมนี้ที่ผิดเขากดไปที่เกมนี่เขากดไปที่เกมอ่ะกดตรงนี้แล้วกดไปที่เกมแล้วก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด
มันไม่อร่อยนะเชื่อหนูดิ เอ อ ทำไมอ่ะ มันจะทำอะไรกับ
เนี่ยเจ๊บิ่งลองเลย ลองยังเนี่ย
โอ้ย อุ้ย อุ้ยมันพ่นลมใส่
ลอย
เฮ้ยแม่งมาหลายลูกด้วยโอ้
หลายลูกที่ไหนหลายคนอ้าว
มาอีกลูกนึงแล้ว
ทำผิด
ดูดิลอยไกลมากอะ